สวัสดีครับ ผมนายกนกณัฐ สาคร ม.หกทับสิบเอ็ด เลขที่หนึ่งครับ วันนี้ผมจะมาอัดคลิปสรุปเนื้อหาลำดับและอนุกรมอนันต์ครับ ส่วนลำดับคืออะไรนะครับ ลองนึกถึงเวลาที่เรานับเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปเรื่อยๆนั่นแหละครับ มันคือลำดับ ตัวเลขที่เรียงต่อกันแบบมีแบบแผนมีระเบียบ เช่น การบวกทีละหนึ่งหรือว่าคูณทีละสองอะไรแบบนี้ ง่ายๆก็คือการเรียงตัวของเลขตามกฎบางอย่าง เช่นสอง สี่ หก แปด สิบก็คือจะเป็นลำดับที่เพิ่มขึ้นทีละสอง อย่างหนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหกก็คือลำดับที่จะคูณสองไปเรื่อยๆครับ อนุกรมลำดับคืออะไร ตอนแรกก็คือเราจะมีลำดับใช่ไหมพอเราเอาตัวเลขในลำดับมาบวกกัน เราจะได้สิ่งที่เรียกว่าอนุกรม อย่างเป็นลำดับจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้าเป็นอนุกรมก็จะเป็นหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ก็จะเป็นสิบ ครับ ง่ายๆเลยก็คืออนุกรมก็คือผลรวมของตัวเลขในลำดับครับ จากโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ an เท่ากับ สอง เอ็น บวกห้า เราก็เริ่มจากที่เขียนลำดับก็คือ a หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แล้วก็ มาแทนค่าโดยที่ว่า สองก็คือมาจากโจทย์เอามาคูณหนึ่งซึ่งคือเป็นตัวของลำดับนะครับเอามาบวกห้าซึ่งเป็นโจทย์ก็จะเท่ากับเจ็ด ครับแล้วก็ส่วน เอ สอง เอ สาม เอ สี่ นะครับ การลักษณะการทำจะเป็นในทางแบบเดียวกัน แบบที่ว่า เอ่อเอาค่าลำดับมาแทนเป็นมาแทนค่า n ครับ ส่วนข้อที่สอง an เท่ากับ หนึ่งส่วนสองยกกำลัง n นะครับ ก็คือโดยที่เขียนลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ หนึ่งจะเป็นหนึ่งส่วนสอง ยกกำลังหนึ่ง เท่ากับก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองค่าเดิม ซึ่งยกกำลังหนึ่งนะครับ ส่วนถ้าเป็น เอ สอง จะเป็น หนึ่งส่วนสอง ส่วนกำลังสองนะครับ ซึ่งคำตอบก็คือจะเป็นหนึ่งส่วนสี่นะครับเพราะว่า หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองก็คือสี่ ส่วน เอ สาม เอ สี่ ก็จะทำในลักษณะเดียวกันนะครับก็คือ หนึ่งส่วนสองยกกำลังไปเรื่อยๆ ประมาณนั้นครับ โอเคนะครับจากโจทย์ข้อที่สามนะครับ an เท่ากับลบสองยกกำลัง n นะครับ ก็ให้เขียนลำดับว่า a หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเท่ากับ ลบสอง ยกกำลังหนึ่งเท่ากับ ลบสองนะครับ ส่วนถ้าเป็น a สองนะครับเท่ากับลบสองยกกำลังสองเท่ากับสี่นะครับ ส่วนถ้าเป็น a สามนะครับเท่ากับลบสองยกกำลังสามเท่ากับลบแปดนะครับ ส่วนถ้าเป็น a สี่นะครับเท่ากับลบสอง ยกกำลังสี่เท่ากับ สิบหกครับ ส่วนถ้าเป็นข้อที่สี่นะครับ ก็คือ โจทย์จะเป็น a n เท่ากับ n บวกหนึ่งส่วน n นะครับ ให้เขียนลำดับที่ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ a หนึ่งนะครับ จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งส่วนหนึ่งนะครับ เท่ากับ สองส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือสองครับ ส่วนถ้าเป็น a สองนะครับ ก็จะเป็นสองบวกหนึ่งส่วนสองนะครับ เท่ากับสามส่วนสอง ส่วนถ้าเป็น a สามครับ เท่ากับ สามบวกหนึ่งส่วนสามนะครับ เท่ากับสี่ส่วนสาม ส่วนถ้าเป็น a สี่นะครับ เท่ากับสี่บวกหนึ่งส่วนสี่นะครับ เท่ากับห้าส่วนสี่ครับ ก็ต่อไปก็เป็นโจทย์ข้อที่ห้านะครับ ตรงข้อที่เจ็ดนะครับ a n เท่ากับ n ลบหนึ่งคูณ n บวกหนึ่งนะครับ ก็คือแต่ละพจน์เนี่ยของลำดับเนี่ยคือจะได้มาจากเอาลำดับ n ลบกับหนึ่งนะครับ คูณกับเลขลำดับบวกหนึ่งนะครับ ตัวอย่างจากโจทย์นะครับ ก็คือถ้า n เท่ากับหนึ่งนะครับ ก็คือจะเป็นหนึ่งลบหนึ่งคูณหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ เท่ากับ ศูนย์คูณสองเท่ากับศูนย์นะครับ ถ้า n เท่ากับสองก็คือสอง คูณลบหนึ่ง คูณสองบวกหนึ่งนะครับ เท่ากับหนึ่งคูณสามนะครับ จะได้เท่ากับสามถ้า n เท่ากับสามนะครับ ก็จะเป็นสามลบหนึ่งคูณสามบวกหนึ่ง คูณ สองคูณสี่นะครับ เท่ากับแปด ถ้า n เท่ากับสี่ครับ จะก็จะเป็นสี่ลบหนึ่งคูณสี่บวกหนึ่งนะครับ ก็จะได้สามคูณห้าเท่ากับสิบห้านะครับ สรุปลำดับนี้ก็คือ ศูนย์ สาม แปด สิบห้านะครับ แล้วก็ โจทย์ข้อที่หกนะครับ ก็ ตรงโจทย์ข้อที่แปด ลำดับ a n เท่ากับ n ลบหนึ่งคูณ n บวกเอ้ยคูณ n ลบสองนะครับ ความหมายก็คือแต่ละเนี่ยแต่ละพจน์ของลำดับได้มาจากเอาเลขลำดับ n คูณกับ n ลบหนึ่งครับคูณกับ n ลบสอง ตัวอย่างการคำนวณนะครับ ก็คือถ้า n เท่ากับหนึ่ง ก็จะคือหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งคูณหนึ่งลบหนึ่งคูณหนึ่งลบสองนะครับ เท่ากับ หนึ่งคูณศูนย์ คูณลบหนึ่งเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วถ้า n เท่ากับสองนะครับ ก็จะเป็นสองคูณสองลบหนึ่ง คูณสองลบสองนะครับ ก็จะได้เป็นสองคูณหนึ่งคูณศูนย์เท่ากับศูนย์ครับ แล้วก็ถ้า n เท่ากับสาม ก็จะเป็นสามคูณสามลบหนึ่งคูณสามลบสองคูณสามลบสองคูณหนึ่งเท่ากับหกครับ ถ้า n เท่ากับสี่ก็จะเป็นสี่คูณสี่ลบหนึ่งคูณสี่ลบสองคูณเท่ากับคูณสี่ลบสาม คูณสองเท่ากับยี่สิบสี่ครับ จากโจทย์ข้อที่เจ็ดนะครับ ตัวอย่างที่สามสิบเก้า จงพิจารณาว่าอนุกรมหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกจุดๆบวก สอง n ลบหนึ่งบวกจุดๆเป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออก ถ้าเป็นอนุกรมลู่เข้าจงหาผลบวกของอนุกรม ขั้นตอนการวิเคราะห์นะครับ ก็คือหาผลบวกย่อย เอส เอ็น ผลบวกของ n พจน์แรก อนุกรมนี้คืออนุกรมของเลขคี่บวก โดยพจน์ทั่วไปคือ ak เท่ากับ สอง เค ลบหนึ่งสำหรับ k เท่ากับหนึ่งหรือสองหรือสามหรือจุดๆๆพจน์แรก a หนึ่งเท่ากับหนึ่งพจน์ที่สอง a สองเท่ากับสามพจน์ที่ n เท่ากับ an เท่ากับ สอง n ลบหนึ่ง เนื่องจากเป็นอนุกรมเลขคณิต ผลต่างร่วม d เท่ากับสองเราจึงใช้สูตรผลบวกย่อย เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณพจน์แรกบวกพจน์สุดท้าย เท่ากับ n ส่วนสอง แล้วก็แทนค่า a หนึ่งเท่ากับหนึ่ง an เท่ากับ สอง n ลบหนึ่ง เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสองคูณหนึ่งบวก สอง n ลบหนึ่ง เท่ากับ n ส่วนสองคูณ สอง n ดังนั้น เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วนสอง n กำลังสอง ตัวอย่าง ครับ s หนึ่งเท่ากับ n หนึ่งกำลังสอง เท่ากับหนึ่ง s สองเท่ากับสองกำลังสองเท่ากับสี่ s สามเท่ากับสามกำลังสอง เท่ากับเก้า แล้วก็เมื่อ n มีค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้าใกล้ค่าอนันต์นะครับ ค่า n กำลังสองจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกัน โดยไม่มีขอบเขต เช่น n เท่ากับสิบ แล้วก็ sn เท่ากับร้อยนะครับ n เท่ากับร้อยถึง sn เท่ากับหมื่น n เท่ากับพันถึง sn เท่ากับล้านเป็นต้น ดังนั้นลิมิต sn เท่ากับ infinity ครับ ลิมิตก็จึงไม่มีค่าเป็นจำนวนจริง และเนื่องจากลิมิต sn ไม่มีค่านะครับ ลู่ออกไปหาอนันต์ตามนิยามในโจทย์ อนุกรมนี้จึงเป็นอนุกรมลู่ออก จากโจทย์ข้อที่แปดตัวอย่างที่สี่สิบนะครับ จากโจทย์จงพิจารณาว่าอนุกรมสามส่วนสิบบวกสามส่วนหนึ่งร้อยบวกสามส่วนหนึ่งพันบวกจุดจุดจุดบวกสามส่วนสิบกำลัง n บวกจุดจุดจุดเป็นอนุกรมลู่เข้าหรืออนุกรมลู่ออก ถ้าเป็นอนุกรมลู่เข้าจงหาผลบวกของอนุกรม ตอนแรกก็เริ่มคือต้องตรวจสอบว่าอนุกรมนี้คือลู่เข้าหรือลู่ออกก็คืออนุกรมเรขาคณิตจะลู่เข้าเมื่อ r มากกว่าหนึ่งไม่น้อยกว่าหนึ่งทีนี้ r เท่ากับหนึ่งส่วนสิบเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง น้อยกว่าหนึ่งดังนั้นอนุกรมนี้จึงเป็นอนุกรมลู่เข้า แล้วก็ ต่อมาก็คือหาผลบวกของอนุกรมก็คือสูตรผลบวกอนุกรมเรขาคณิตลู่เข้า s เท่ากับ a ส่วนหนึ่งลบ r ก็แทนค่า a เท่ากับสามส่วนสิบ และ r เท่ากับหนึ่งส่วนสิบครับ s เท่ากับ สามส่วนสิบส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนสิบเท่ากับสามส่วนสิบส่วนเก้าส่วนสิบเท่ากับสามส่วนสิบ คูณสิบส่วนเก้าเท่ากับสามส่วนเก้า เท่ากับหนึ่งส่วนสามครับ สรุปนี้ว่าอนุกรมนี้ก็เป็นลู่เข้า เพราะว่า r เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง ซึ่งน้อยกว่าหนึ่งครับ ผลบวกของอนุกรมนี้คือหนึ่งส่วนสาม